สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า bkk นะคะเราอยู่ที่เกม Respin Mania ค่ายโจ๊กเกอร์บนเว็บไซต์ Lsm เก้าเก้า bkk เนาะฝากเข้ามา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะปรับไปที่ห้าสิบเนาะไป โอ้ scatter ลงมาสองตัวเลยเหรอ scatter ต้องกี่ตัวเนี่ย เลขสิบได้อะไรอ่ะ ไม่บอกอ๋อนี่ไง จะขึ้นแบบนี้ สิบมาอีกแล้ว โอ้ อ่ะอ๋อมันจะมาเป็นแบบนี้เป็นตัว respin ใส่รักเดียวกันมันก็มันก็จะกลายเป็นตัวค้างไว้แล้วก็จะมีตัวใหม่ๆไหลลงมานะคะ เชอรี่ไม่มา ตัว เจ สี่สิบแปด เลขเจ็ดนะจ๊ะ สามร้อย อู้ตัวเคครบทุกช่องไปแล้ว ไฟออฟคายได้มาสี่ร้อยนะคะตัวเค อ้าวสวยแบบนี้ ลงมาต่อลงมาต่อ โอ้ยมันต่อเนื่องร้อยเดียว หมุนอีกแล้วไอตัวข้างบนนั้นหมุนอีกแล้วค่ะ ไม่รู้หมุนทำไมหมุนไปก็ไม่เคยได้ตกแต่ไอตัวเหลืองๆเนี่ย ตัวแจ็คพอตตกอยู่นั่นแหละ โอ้กระดิ่ง สวยสิแบบนี้โอ้ ไปต่อไปต่ออุ้ย โอ้ Five of a Kind แล้วค่ะ big win ค่ะกระดิ่งแบบครบทุกช่องอ่ะเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย สามพันหกร้อยห้าสิบ เอ้าพอค่ะ อันนี้มากับทุนหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะผมเป็นสี่พันหกสิบสามอ่ะ สวยๆเลยยังไม่ได้เข้า ไม่รู้ว่าตัว scatter มีประโยชน์อะไรอาจจะเป็นการเข้า free spin เนาะนี่ไม่ได้เข้าก็โอเคแล้วนะคะได้กำไรมา สามพัน นะก็โอเคนะกับเกม Respin Mania ค่ายโจ๊กเกอร์ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ